วันนี้มีโอกาสได้มาวัดตะโกก็เลยพามาชมวัตถุมงคลหลาย ๆ อย่าง เลสรวยสมใจนึก สามแสนเจ็ดหมื่น บาทอะเลสหลวงพ่อรวยเส้นละ สามแสน เลสไตรมาส ห้าเก้า เส้นละ ห้าแสน
เลื่อนเงินลงยาหน้าทองคำ
นี่ เปิดไว้ที่ หนึ่งแสนถ้วนสวยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ มาตรการการเข้าวัดคือต้องได้รับวัคซีนนะครับ โหลดแอปหมอพร้อมอย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็แสดงประวัติการรับวัคซีนหรือได้เอกสารเป็น paper กระดาษการรับวัคซีน ก็สามารถเข้าวัดตะโกได้อย่างน้อยหนึ่งเข็มนะนะ เดี๋ยวต่อแถวลงทะเบียนเข้าวัดนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ อ่า นี่ได้รับบัตรผ่านเข้าวัดแล้วเรียบร้อยนั่น เราจะได้รับบัตรนี้มาหนึ่งใบนะครับ เพื่อน่าจะต้องนำไปแลกทางเข้าประตูข้างหน้าครับ โอเค ตอนนี้ผ่านเข้ามาในวัดตะโกได้เรียบร้อย หลังจากคัดกรองการได้รับวัคซีนนะครับ ทางวัดมีกติกาเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านที่เดินทางมาที่นี่นะครับ ต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็มนะ อ่า นี่คือกติกาที่สำคัญเลย บางคนเข้าไม่ได้ ทางวัดก็จะเตรียมจุดที่สักการะด้านนอกวัดให้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อรวยกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บริเวณหน้ามหาธาตุเจดีย์หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ตอนนี้วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะ เป็นวันหยุดซึ่งจะมีคนเยอะมากครับ นี่นะฮะ ผู้คนเยอะมากตอนนี้ ขนาดเป็นเวลาเกือบสี่โมงเย็นนะครับ ทางวัดแจ้งไว้ว่าจะปิดประมาณสี่โมงเย็น แต่ตอนนี้ยังมีผู้คนมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสข้างในอ่ะเราจะเข้าไปกราบหลวงพ่อรวยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนเยอะมากข้างในนะ ดูจากบรรยากาศนะฮะ นี่เดี๋ยวเราเดินทางไปกันครับ ตอนนี้เราเดินทางมาข้างในพระมหาธาตุเจดีย์หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ เดี๋ยวเราจะมากราบหลวงพ่อกันข้างในนี้นะครับ
สัมพุทธชิตา จัสสัจจานิ เปรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
เข้าไปกราบหลวงพ่อรวยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปอาจจะไปดูวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรอบๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินทางกันนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ด้วยความตั้งใจจะไหว้พระหลายๆวัด แต่พอดีมาที่วัดตะโกปุ๊บเย็นเลย ช่วงนี้ก็วัดจะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไป ชมวัตถุมงคลกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านนอกแล้วนะครับ เป็นบริเวณที่มีร้านวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย อยู่บริเวณรอบๆมหาธาตุเจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมีผู้คนมาเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย เดี๋ยวร้านไหนว่างอยู่เดี๋ยวแอบบอกนะ ถ้าร้านไหนเขาว่าง เดี๋ยวจะขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลแล้วกันครับ อ่ะตอนนี้เราไปดูแต่ละร้านกันครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตชมวัตถุมงคลหน่อยนะ อันนี้สวยมากครับ
ค่ะ
รวยทรัพย์แสนล้านหน้าทอง หน้าทอง อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้แปดพัน
แปดพัน บาท ถือว่าเช่าได้ วันนี้ละไม่ล่าสุดเลยวัดหัวคุ้ง
ใช่
รวยร้อยปี แต่เป็นรายการแถมทองคำพิเศษมากครับ
อันนี้ต้อง
รวยร้อยปีเนื้อทองคำเลขสวยด้วย สองสามสองครับ นี่ ไม่กล้าหยิบพระเลยพระทองคำเขามูลค่าสูงมาก <laughs> สวยมากครับ
มีมีคนมาถ่ายอยู่
อ๋อ
ก่อนหน้า
สวยมากครับ อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยที่แนะนำ
ก็
โอ้อันนู้นก็สวยนะ รวยปลดหนี้สีฟ้า เปิดไว้หนึ่งหมื่นกับอีกสาม
หมื่นสามแต่มีรายจานมีรายจาน
ขออนุญาตชมหน่อยนะ นี่รอยจานพิเศษมาก นี่นะครับ อันนี้รอยจานจากพระอาจารย์
พระอาจารย์แก้ว
พระอาจารย์แก้วเจ้าวาดวัดตะโกเลย พิเศษมากครับ
จริง
อ่ากฐินใหม่ล่าสุดเลย เหรียญก็มี เหรียญกฐินเหมือนกัน อ่า รุ่นเดียวกัน โอเค งั้นก็ถ้าชื่นชอบก็แวะมาดูได้ที่ร้าน ยี่สิบหก ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ร้านช่างตีตัดต่อเลส
โอเค อ่า ร้านช่างตี เบอร์ ยี่สิบหก ในวัดตะโก
ตัดต่อเลสรับประกันว่าเนียนมือหนึ่งของในวัด
อ๋อ อันนี้ นี่มีภาพตอนสมัยอยู่กับหลวงพ่อด้วย สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก อ่า เมื่อกี้ก็พี่เขาก็พาชมวัตถุมงคลแล้ว อันนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นกฐิน
อันนี้เป็นกฐินเนี่ย
อันนี้
หน้า
อันนี้
กรรมการ
ทอง
กรรมการชุดกรรมการอันนี้เป็นหน้าทองคำทั้งหมด
ปีที่แล้ว
แทบไม่ได้มีให้เห็นเลยนะ บางทีหายากมากรุ่นนี้
ตอนนี้เขาเก็บกันไว้
อืม เก็บกันเยอะมากครับ โอเค งั้นฝากร้าน ยี่สิบหก ไว้ด้วย ขอบคุณมากนะครับพี่ตีครับสวัสดีครับพี่
ครับผมครับผมครับ
ไปครับ เดี๋ยวพาชมวัตถุมงคลเรื่อยๆครับ รวยชนะจนหน้าทอง แล้วก็รวยชนะจนเนื้อเงินลงยาแดง ไตรมาส ห้าเก้า ยาแดงนี่สวยสุดๆเลย ไตรมาสยาแดงตอนนี้ราคายังไงเอ่ยครับพี่ ใช่ ไตรมาสเป็นเหรียญที่น่าเก็บมาก ขึ้นตลอด ขึ้นทั้งปี แล้วก็อื่นๆก็มีเต็มเลย สุดยอดมากครับ อ่า ร้านนี้วัตถุมงคลสวยมาก อันนี้ก็มีหลายๆรุ่นนะครับ มีรุ่นรวยเก้าเก้า รุ่นรวยเหลือล้น นะครับ จากมูลนิธิ นะฮะ หลายๆรุ่นเลย อันนี้มีราคาติดไว้ให้ก็ประกอบการตัดสินใจได้เลย อ่ะ เดี๋ยวพี่เขามีลูกค้าเราก็หลบให้ลูกค้าทางร้านเขาแล้วกัน ร้านนี้พระบูชาเยอะมาก
พี่อาจต้องขยับค่ะ
ชื่นชอบมาก พระบูชายืนกฐินนี้แพงไหมครับตอนนี้
กฐินน่ะ
กี่หมื่นครับองค์นี้ตอนนี้
สองหมื่น
โอ้โหสวยจริงๆ สวยจริงๆ แล้วก็มีพระบูชา อ่า พระตั้งหน้ารถเล็กๆอย่างนี้
ค่ะ
สวยมากครับ เหมาะกับไปตั้งหน้ารถตั้งหิ้งเล็กๆบูชาเนาะ
ตะกี้ลูกค้าก็บูชาไปเยอะ
อืม ราคาก็เช่าได้ด้วยทันหลวงพ่อแล้วก็ไม่แพง
ใช่ ปีห้า
ห้าหกปีเดียวก็ชนะจนเลย
ห้าหก ค่ะ
สุดยอดมากครับ อันนี้ร้านเบอร์ที่ สามสิบในวัด
สามสิบ
แล้วก็มีเลสนอกจากเหรียญนอกจากพระบูชาก็ยังมีเลสเยอะเลย
มีมีเลย
เยอะมากครับ อ๋อ นี่เหรียญรวยพญาไก่
ใช่ใช่
สวยมาก ถ้าเหรียญเงินลงยาก็เหรียญละหมื่นห้าก็เช่าได้ในตอนนี้ราคา
ค่ะเช่าได้
เช่าสะสมได้ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นที่หนึ่งของวัดตะโกเลย
รุ่นที่หนึ่งที่หลวงพ่อสร้าง
อืม
คนไม่ค่อยมีอ่ะไม่มี
หลายๆคนไม่ค่อยรู้จักเนาะ อันนี้มูลค่าตอนนี้สูงไหมครับ น่าจะสูงอยู่เนาะ
ก็ แค่องค์ละสองพันเอง
โอ้ เช่าได้ พระทันหลวงพ่อราคาหลักพันอย่างเงี้ย
ใช่สองพันอันนี้ยังพันกว่าบาทเลย
อ่า เช่าได้ครับ สวยมาก
จ้ะ
เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวท่านใดมารับชมก็ติดต่อมาดูได้
จ้ะ
สวยมาก ร้านนี้มีหลายอย่างให้เลือกครับ
นี่จะแก่เหมือนเก่าแก่เหมือนเจ้าของอ่ะ
<laughs> อ๋อ ก็เรียกว่ามีประสบการณ์ดีกว่า มีประสบการณ์
จ้ะนี่ไงเจ้าของอ่ะขายไหนเจ้าของแต่ก่อนเนี้ยที่มากวนหลวงพ่อบ่อยๆอ่ะ
อืม อ๋อ ตั้งแต่อยู่กับสมัยอยู่กับหลวงพ่อ ทำบุญกับหลวงพ่อเลยเนาะ
ใช่
อืม สุดยอดมากเลย
นั่นแหละ ดูคนขายปัจจุบันหัวก็ไม่เหมือน
<laughs> เรียกว่าผมเปลี่ยนสีแล้วเนาะ
เปลี่ยนสีหนังก็เหี่ยว
<laughs> โอเค ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ที่คอผมเคยทำวิดีโอลงแนะนำ เป็นเหรียญลงยาอย่างเงี้ย สวยนะ เหรียญสแตมป์ตอนนี้แพงมากเลย
เนี่ยเจ้าของ
โอ้ดูของพระของเจ้าของซะก่อน
เจ้าของใส่
สแตมป์อย่างน้อยตอนนี้หลายหมื่นมาก
ค่ะอันนี้หลวงพ่อจานมีรอยจาน
โอ้พิเศษมาก แล้วผมชอบเหรียญอีกเหรียญหนึ่งอะไม่ค่อยได้เห็นที่ลงยาน้ำเงินเนี่ยครับ
ค่ะนี่ก็หลวงพ่อจาน
อืม ไม่ค่อยได้เห็นนะ สวยมากเลย แล้วสร้างน้อยด้วย เท่าที่รู้สร้างน้อย
เนี่ยร้านคนแก่นี่เลย
น้อยมาก <laughs> เรียกว่าเป็นวัตถุมงคลที่เอาว่าทันหลวงพ่ออยู่ในยุคที่ถึงหลวงพ่อ
ค่ะ
ดูจากประสบการณ์ของคนขาย
เพราะเด็กๆไม่รู้หรอกถ้าเราไม่ถ้าเราไม่บอกอ่ะ
อืม
เด็กก็ไม่รู้
เป็นความรู้นะ อันนี้คือเหมือนเป็นหนังสือพระเล่มใหญ่เลยแหละ เหมือนหนังสือพระเดินได้เลยแหละ
ค่ะ
เจ้าของพระร้านนี้นะ
ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
แล้วช่องไหนอะถ้าเข้าไปดูอะ
ผมชื่อช่อง YouTube ว่าธีรภัทร เทศทอง
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าพิมพ์ไปว่ารับเช่าหลวงพ่อรวยก็น่าจะขึ้น เพราะผมก็รับเช่าหลวงพ่อรวยแล้วก็หาเช่าอย่างนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
งั้นขอบคุณอีกครั้งครับ
ใส่ทองอลาม
<laughs> ครับได้พูดคุยกับเจ้าของร้านที่มีประสบการณ์อย่างมากเลยนะครับ เป็นเจ้าของร้านที่ ใจดีนะครับ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลสวยๆหน่อยนะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ เยอะมากครับสวยๆ นี่จะเป็นเลสหลวงพ่อรวยที่เลี่ยมกรอบ เอาไปถึงก็ใส่ได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมใส่พร้อมใช้งาน แล้วก็เป็นเลสรุ่นต่างๆ เลสรวยทรัพย์แสนล้าน อันนี้ก็สวย นี่คือเลสกฐินใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือชุดที่ทันหลวงพ่อเนาะ กฐินที่ราคาเก็บได้เนาะ ไม่แพงมากด้วย
ค่ะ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 ไม่แพง
นี่คือของดีที่ทันหลวงพ่อรวย เหรียญกฐินหน้ายักษ์เนี่ยนิยมมากเลย ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
อยู่สองพันค่ะ
สองพันนี่เช่าได้นะ พระทันหลวงพ่อรวยเนี่ย
ค่ะ
เช่าได้เลยราคานี้ ผิวสวยด้วย เราจะไปกัน โซนนู้นเรายังไม่ได้ไปกันนะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะพามาชมอีกหนึ่งโซนของวัดตะโกนะครับ ที่มีวัตถุมงคล โอ้ เยอะมาก อ่ะ ร้านนี้มีแต่ทองคำซะส่วนใหญ่เลย สุดยอดมากครับ ทองคำหลายๆรุ่นที่หาชมได้ยาก แต่ที่นี่มีให้นะครับ เลสหลวงพ่อรวย เลี่ยมทองฝั่งเพชรนะฮะ ที่นี่เลสรวยสมใจนึก สามแสนเจ็ดหมื่นบาทอะเลสหลวงพ่อรวยเส้นละสามแสน เลสไตรมาสห้าเก้าเส้นละห้าแสน นะครับ อื่นๆก็มีหลายอย่างที่สวยงามนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาวัดตะโกก็เลยพามาชมวัตถุมงคลหลายๆอย่าง รวยพันล้าน เลี่ยมทองคำ สองแสน กว่านะ ป่ะงั้นเราไปดูวัตถุมงคลกันเรื่อยๆครับ โอ้ร้านนี้มีแหวนเยอะ ขอเขาดู สวัสดีครับ ร้านนี้สะดุดตามาก แหวนเยอะมาก แล้วก็เลสสวยๆเยอะมากครับ อันนี้จะเป็นรุ่น เลื่อนสมณศักดิ์เนาะ แถวหน้านี้ อันนี้เป็นชุดกรรมการหน้าทอง เหรียญเนื้อเงินลงยานะ มีไหนเด็ดๆแนะนำเลยไหมพี่ สุดยอดมากเลยอะร้านนี้
เลื่อนเงินลงยาหน้าทองคำเลี่ยมทองเก้าสิบฝั่งทับทิมครับ
นี่ โอ้นี้สวยมากครับ เปิดไว้ที่หนึ่งแสนถ้วน ผมว่าราคาถ้าเทียบกับความสวยงามอะคุ้มค่ามากเลย อันนี้ก็สวยนาคปรกเลี่ยม
ปกเลยทันใจ
ปกรวยทันใจสีน้ำเงิน เข้าตามากฝั่งเพชรด้วย สวยมาก ก็ร้านนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัตถุมงคลก็จะเน้นที่ทันหลวงพ่อรวยเนาะ
อันนี้เลทชนะจน
อ่า เลชนะจน
อันนี้เป็นไตรมาสห้าเก้า
ถือว่าเป็นรุ่นนิยม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ช่วงนี้ก็วัดใกล้จะปิดนะครับ เราก็จะเดินทางกลับพอดีนะครับ เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ น่าถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดพญานาคนี่ เราจะเห็นศาลากลางน้ำ เราจะเห็นพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ครบถ้วนเลยอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นเวลาเย็นแล้วเราได้เดินทางกลับแล้วครับ อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ติดตามช่อง YouTube ใครที่ติดตามช่องผมอยู่ช่องของผมจะมีวิดีโอการรับเช่าหลวงพ่อรวยนะครับ การสอนดูแท้ปลอม ถ้าอยากดูหลวงพ่อรวยของแท้เป็น ก็อย่าลืมเข้าไปดูวิดีโอต่างๆในช่องของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันในการผลิตงานวิดีโอดีๆ แนะนำวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลำลากันไปขอให้ทุกท่านโชคดี มีกินมีเก็บไม่เจ็บไม่จนครับ สวัสดีครับ